สวัสดีวันฝนตก วันนี้ตกหนักเลย โอ้ย ลมพัดด้วย ลมแรงมาก ก็ลงไปใต้ถุน ไปใต้ถุนเลย น่ากลัว ไอ้ก็ อุ๊ย น่ากลัว ลมแรง ฝนตกแรงมาก หนักมาก น่ากลัวมากวันนี้ วันนี้ตกหนักอีกแล้ว เดียว น้ำเต็มหน้าบ้านเลย โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว ตกแป๊บเดียวเอง เยอะมาก ตกเยอะมาก น้ำล้นแล้ว ซาแล้ว ไม่กี่นาที น้ำเต็มสวนทุเรียนแล้ว กระดอกกำลังบานเลย ฝนตกน้ำเต็มสวนเลย ตกแป๊บเดียว สวัสดีวันฝนตก วันนี้ตกหนักเลย โอ้ย ลมพัดด้วย วันนี้ตกหนักอีกแล้ว เดียว น้ำเต็มหน้าบ้านเลย โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว ตกเยอะมาก ซาแล้ว ไม่กี่นาที น้ำเต็มสวนทุเรียนแล้ว กระดอกกำลังบานเลย ฝนตกน้ำเต็มสวนเลย ให้มารวยนั่งเฝ้าแล้วไปเรื่อยๆ ก็ไปเฝ้าทวดไป เหนื่อยไหมมารวย นั่งเฝ้าคนแก่ ว่ามารวยกับโกโก้เหนื่อย นั่งเฝ้าคนแก่ ไปเลียหัวเลยนี่รวย เอาไว้ เก่งจังเลยน้องอ่ะ <laughs> นอนไหน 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 เปี้ยว สอยมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว ยังได้แค่นี้เลย ครึ่งตะกร้า ไม่ยอมสุก